สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเขยลาวบ้านจิกครับอ้าววันนี้เขยลาวพาเพื่อนๆมา ดูเขยลาวเปลี่ยนยางรถนะครับวันนี้ยางรถของเขยลาวหมดสภาพมากเลยครับเพราะว่าเขยลาวเอาไว้วิ่งแกร็บคาร์กับโบ๊ทวิ่งวันหนึ่งก็สามร้อยโลกว่าๆก็เป็นรายได้หลักช่วงนี้สำหรับเลี้ยงครอบครัวนะฮะอันนี้คือร้านน้องนะชื่อว่าร้าน เอ็น ดี Racing Shop ครับผมอยู่ถนนเลี่ยงเมืองชลบุรีครับบายพาสนะฮะ มียาง ดีๆแม็กดีๆมากมายเลยครับเพื่อนๆมาชมดูครับผม เนี่ยรถข้างหลังข้างหลังคือรถของเขยลาวครับ รถทำกินครับผม แล้วเราเข้าไปดูกันในร้านเลยนะครับ นี่ครับเปลี่ยนยางอยู่บายพาสนะร้าน เอ็น ดี Racing Shop นะครับ รถนี่คือรถของเขยลาวเอาไว้วิ่งแกร็บคาร์กับโบครับผมรับผู้โดยสาร สภาพรถครับ ยางเสื่อมสภาพ เปลี่ยนตามรอบ สี่เส้น แปดพันห้าร้อย ครับ ยาง ก็โอเคอยู่ครับใช้ได้เลย เพราะเราเอารถทำกินครับต้องดูแลรักษา ช่างก็ เสริมสีให้ อยู่เมืองไทยก็เรื่องยางเรื่องอะไรก็จะหาได้ง่ายกว่าอยู่ที่บ้านแฟนนะครับ นี่กว่าจะขอเงินสาวลาวได้ เพราะสาวลาวเป็นคนเก็บตังค์นะ นะฮะ นี่ผมมามาชมร้านแม็กนะ นี่ร้านน้องกับ เพื่อน ที่รู้จักกันนะครับก็จะได้ส่วนลดหน่อยเป็นการจัดโปรสี่เส้น แปดพันห้าร้อย ครับ แม็กก็ สวยๆครับ อันนี้ใต้ท้องน่าจะเป็นของแจ๊สหรือเปล่านอก ถ้าคนชอบในการแต่งก็ได้ครับแต่เขยลาวนี่เอาไว้ทำกิน ทำเป็นรถ แท็กซี่วิ่งผ่านแอป นี่ครับชีวิตของเขยลาวก็จะอยู่กันแบบนี้ หากินกันอยู่ที่เมืองไทยถึงเวลาก็กลับบ้าน ช่วยแม่มั่งนะครับ แล้วดูวิธีทำยาง โปะ ยางดีมีคุณภาพ เราต้องให้มันดีก่อน พามาชมบรรยากาศ วันนี้เสียตังค์ อยู่ริมถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชลบุรีครับ ตอนนี้ร้านก็ ใส่ยางครับ ตั้งลมนะ ยิงแป๊บเดียวโอ้ได้ใส่ยางใหม่ดู ดูความปลอดภัยขึ้นมาเยอะเลย นี่ครับ เปลี่ยนทีก็ขนหน้าแข้งร่วงครับ อันนี้ก็แบบ อยู่ช่วงโปรครับ สี่เส้นแปดพันห้าพร้อมถ่วง พามาชม เงียบนี่ให้ดูยางเก่าของเขยลาวนะครับ นี่ยางเก่าครับ ที่ต้องเปลี่ยน ยางปีหนึ่งหกครับสัปดาห์ที่สามสิบเจ็ดหลายปีแล้วครับ แข็งมากเลยครับดูดอก แต่ว่าสภาพ แข็งมากครับอันตรายครับเพราะว่าเขยลาวไว้การเดินทางจำเป็นต้องเปลี่ยน นี่ครับ ทำอาชีพอะไรเราก็ต้อง ดูแลความปลอดภัยของตัวเราของลูกค้าด้วยครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปการตัดห่วงล้อครับ ขอขอบคุณนะครับที่กดติดตามให้กำลังใจช่องเขยลาวบ้านจิกนะครับ เออเขยลาวมาเปลี่ยนยางรถเนี่ยเพื่อเตรียมความพร้อมเพื่อจะกลับลาววันที่ ยี่สิบสี่ เดือนนี้นะครับกันยายนนะครับก็อาชีพตอนนี้มี เอฟ ซี ถามว่าเขยลาวทำอะไรอยู่ตอนนี้เขยลาวก็ขับรถแท็กซี่ผ่านแอปคือแกร็บคาร์กับโบนะครับส่วนเขยลาวเนี่ย มีใบขับขี่สาธารณะสมัยก่อนเขยลาวขับรถ สิบล้อก็หกล้อมาก่อนครับผมนะฮะ ก็เลยเป็นอาชีพเสริม อาชีพหนึ่งถ้ามีงาน organize ก็เขยลาวก็จะ ออกไปทำอาชีพหลักที่สาวลาวต้องไปดูแลอยู่นะครับตอนนี้ก็เขยลาวก็ขับอยู่ประจำอยู่จังหวัดชลบุรีแต่ไปทั่วครับใครอยู่ชลบุรีอยากเดินทางไกลพี่น้องคนลาวนะครับติดต่อเขยลาวได้นะครับในเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า เก้า เจ็ด แปดครับราคาผ่านแอป นะครับผม ไม่ว่าเรื่องจะเดินทางไปหมอชิด หรือไปกรุงเทพหรือไป ต่างจังหวัดต่างๆนะครับนะฮะ ติดต่อได้ตลอดเวลานะครับผมว่าตอนนี้เขยลาวมาขับรถเนี่ยต้องมีความดูแลรถให้เรื่องละเอียด แบบถี่ยิบหน่อยเพราะว่ารถเขยลาวเนี่ยคันนี้ซื้อมาเมื่อสามปีที่แล้ว ก็ยังผ่อนธนาคารอยู่นะครับผมผ่อนธนาคารห้า ห้า หกปีตอนนี้ได้สามปีแล้วจอดมาสองปีครับปีนี้เพิ่งเอามาขับรถ ผ่านแอป แกร็บคาร์กับโบครับผม ก็ให้บริการกับลูกค้าในเมืองชล มาหกเดือนแล้วครับหลังจากเมื่อก่อนวิ่งส่งอาหาร ไลน์แมนประจำอยู่แต่เนื่องด้วยกับการส่งอาหารของไลน์แมนเนี้ย ยอดมันตกครับเพราะว่าคนออกมากินข้างนอกได้แล้ว การสั่งผ่านแอปมันก็จะลดลงไปพอสมควรครับ หนึ่งด้วยที่เขยลาวขับรถตากแดดมาสองปีกับมอเตอร์ไซค์ ก็เลย มาขับรถยนต์ เพราะว่ารถยนต์มันสามารถ หารายได้เพิ่มขึ้นกว่าเดิม มากขึ้นกว่านิดนึงนะฮะ ผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ยังให้กำลังใจช่วงนี้เขยลาวไม่ได้อัพคลิปอะไรสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ช่วงนี้เขยลาวต้องทำงานหาเงินแล้วก็เตรียมงานที่จะออกงาน organize ที่อำเภอบางบ่อที่แรกหลังออกพรรษาครับผมตลาดเสริมสุขนะฮะ ก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ยังให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ